อืม ตอนนี้ของเยอะจัง สั่งสักหน่อยดีกว่า เพิ่มไปเลย อืม ของเยอะเนี่ย มีลอกใบสัน อืม ไปทำงานต่อดีกว่า เฮ้ย อะไรวะน่ะ
ของจากร้าน The Fisher มาส่งแล้วครับ
ไวมากเลยครับพี่ ได้ของไวจริงๆ
เพราะร้านเราส่งไวทันใจนักตกปลา